เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็สู่เกม CitiesSkylines เช่นเคยนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้เราเล่นเกม CitiesSkylines มาแบบต่อเนื่องแบบยาวนานมากๆเลยนะเดี๋ยวต้องหาเกมใหม่มาลงบ้างนะทุกคนครับโอเค ทีนี้เราก็โอ้โหทุกคนเราก็สร้างเยอะแล้วนะ ดูดิ เนี่ย1เมือง2เมือง3เมือง4เมือง5เมือง6เมืองและ7เมืองแล้วนะทุกคน8เมืองแล้วนะครับแต่เมืองเนี่ยรู้สึกว่าจะรุ่งสุดแล้วเพราะว่าคนแบบ มาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะ เนี่ยตั้งแต่แบบว่าเราสร้างใหม่ๆนะครับก็คือไอเรือสำราญเนี่ยมันมากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย เฮ้ยมันเยอะไปไหนอะ ดูทัวร์จีนมาเต็มเลยนะครับ โอ้ยเกิน โอ้ยดูสิทุกคน โอ้โหรถติดไหมเนี่ยโอ้รถนี้อ๋อนี่มันคนจอดข้างทางนี่หว่า โอ้โหผมบอกเลยว่าใครทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการเรือขนส่งทางเรือนะครับแม่งรวยแน่นอนนะ ต้องบอกเลยว่าเรือเฟอร์รี่เนี่ยนะครับมาส่งแบบนี้นะได้ค่าตั๋วจากผู้โดยสารไปผมคิดว่าน่าจะเป็นหลัก ร้อยล้านแล้วมั้งเนี่ยฮะ แล้วก็รู้สึกว่าการขนส่งเราก็จะได้เงินมากขึ้นนะครับเนื่องจากรถบัสมีคนใช้มากขึ้นมีคนใช้ตลอดเวลาด้วย ตลอดเวลา24ชั่วโมงเลยนะต้องบอกอย่างนี้ทุกคนเนื่องจากว่า เฮ้ยเดี๋ยว เอาอีกละ โอเค วันนี้จะมีพายุเกิดขึ้นนะคะ ระวังตัวด้วย โอ้นี่ไง นี่ครับเราเตือนชาวเมืองเราแล้ว ก็มันก็เกิดบ่อยอยู่แล้วแหละนะมันกลายเป็นเรื่องปกติไปทุกคน โอเคสำรวจเมืองก่อนนะ ดูซิกำแพง <laughs> ยังดีอยู่ไหม โอเค มันเปลี่ยนมาตรงนี้บ้างแล้วเฮ้ย มันใกล้ตรงนี้มากเลยทุกคน เสียงอะไรนะ ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหมล่ะพายุมาครับ เอาตามหลักแล้วคือผมน่าจะ สร้างหลุมหลบภัยไว้ก่อนนะเผื่อแบบ มันจะมีพวกอะไรแรงๆมาอย่างเงี้ยเนาะ เราต้องเผื่อปัญหาไว้ก่อน ไอ้ตรงนี้เรามีหรือยัง ตรงนี้มีแล้ว เมืองนี้มีแล้ว ก็มีเกือบทุกเมืองนะอันนี้มีแล้ว เมืองนี้ไม่มีเฉย โอ้โหต้องบอกเลยว่าเมืองใหญ่มากนะต้องมีสิ นี่ โอเคต้องรอน้ำกับอาหารมานะระวังกันด้วยนะ ข้างล่างนี้ต้องมีไหม ผมว่าข้างล่างนี้ก็ต้องมีนะเผื่อว่าคนแบบ มันหนีไม่ทันอย่างเงี้ยมันขึ้น รถไฟใต้ดินไม่ทันนะครับมันก็ต้องแบบมาหลบตรงหลุมหลบภัยนั่นแหละ โอเค เนี่ยเราก็มีเสาส่งสัญญาณด้วยตรงนี้ที่หนึ่ง เรียบร้อย ดูซิธุรกิจดีไหม คนเข้าเรื่อยๆนะครับ มันเป็นพื้นที่พักผ่อนนะ ได้กำไร2อ๋อไม่ใช่ดิรายได้รายรับรายจ่ายนะครับ 2,000 ลบไปอีก 1,000 ก็ยังได้อยู่นะได้พันกว่า 1,300 1,200 ประมาณ 1,200 นะครับ โอเคตอนนี้มีคนมาใช้ห้องน้ำแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าเราสร้างไปเขาก็ได้ใช้เนาะแต่ตอนนี้คือแบบว่าฝนตกหนักมากนะครับ โอ้โห น่าจะหมดแล้ว เอายังนะยังนะ พายุมานะครับช่วงนี้พายุมาบ่อย คนหายไปไหนกันหมดนะ ผมรู้สึกว่าคนน่าจะหายกันไปเยอะเลยนะเนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะอาจจะฝนตกหรือเปล่านะครับคนแบบนี้กลับกันหมดเลย แต่แถวเนี้ยอันตรายจริงนะเพราะว่า รู้สึกว่าคลื่นอะไรมันแบบไม่ใช่คลื่นสิต้องบอกว่าพวกพายุอะไรเงี้ยมันชอบมาแถวนี้ คนกลัวหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีน้ำนะมันท่วมขึ้นมานี่คือรู้เรื่องนะครับ เฮ้ยมันก็มีคนอินดี้มาถึงตรงนี้เลยนะทุกคน เอาเฮ้ย คำเตือนคลื่นสึนามิโจมตี เอาแล้วครับทุกคน มาแล้ว เรียกชาวเมืองด่วน ออกจากพื้นที่ออกจากพื้นที่ โอ้ยโอ้โหนี่เอง โอเคตอนนี้น้ำกำลังมาน้ำอุ้ยน้ำมันมาจากไหนอะมันมากับพายุหรอมันมาจากฝั่งนู้นนะผู้ชม โอ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะเป็นงานใหญ่อะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้มัน นี่ไงน้ำมาจากนี้ทุกคนนะครับ ที่กันสึนามิโอ้ยไม่ใช่ที่กันสึนามิสิที่เป็นที่แจ้งเตือนนะครับ โอ้ท่วมจากตรงนู้นมาเว้ยดูดิ โอเคโอเค ตรงนี้ท่วมแล้ว โอ้ยอะไรกันเนี่ย รีบเลยรีบเลยรีบเก็บข้าวเก็บของหนีไปตรงนู้นเลย เฮ้ยมันขึ้นมาสูงเหมือนกันนะ โอเคครับลดแล้ว ไหนวะสึนามิไปไหนแค่นี้เหรอเฮ้ยมันลดน้ำลดแล้วทุกคน โอ้ยน้ำลดแล้วนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้ยนี่แบบ <laughs> นั่งไม่แบบไม่สนโลกเลย แต่ด้านบนนะครับถึงจะน้ำท่วมนะแต่ด้านบนจะไม่ได้รับผลกระทบนะเนื่องจากว่ามันอยู่สูงนะแต่น้ำขึ้นไปอยู่ด้านบนเมื่อไหร่นะคือแบบ สมมติถ้าน้ำมันท่วมด้านบนอ่ะคือในเมืองเราไม่เหลือแน่นอนเลย โอเคครับน่าจะมาแค่นี้แหละ เนี่ยมาแค่นี้ ถือว่า ยังไม่ร้ายแรงนะครับมากับน่าจะมากับพวกฝนพายุเมื่อกี้ เกือบไปแล้วไม่ล่ะ ก็เปิดเที่ยวปกตินะครับ ไม่มีใครมาสักคน จุดประกาศ ลืมไปไม่มีพวกน้ำอาหารนี่หว่า ลบไปเลยก็ได้ เพราะยังไงคนมันก็ไม่เข้าไปอยู่แล้วนะ เดี๋ยวให้คนมันหนีลงอันนี้แล้วกันนะ รถไฟฟ้ารถใต้ดินดิรถไฟใต้ดิน โอเคเรียบร้อยนะครับน้ำแบบท่วมนิดเดียว เป็นปกติแล้ว โอเค เดี๋ยวนี้เราสร้างต่อแล้วกันนะ อันนี้สร้างเป็นบ้าน ตรงนี้เหลือ เนี่ยตรงนี้เป็นบ้านให้หมดเลย ไฟฟ้าไม่เพียงพอเพราะว่าโดนตัดแน่เลย นี่ไง ไฟฟ้าสำรองไม่พอนะเพราะว่ามันแบบผลิตน้อยไง ก็คือมันต้องมาจากตรง อันนี้นะครับที่เก็บน้ำนี่นะ เพราะว่าตรงนี้มันผลิตไฟได้เป็นพันเมกะวัตต์เลยนะ 1,800 เยอะมากๆนะครับ แล้วแบบว่าเวลาแบบฟ้าผ่าเงี้ยมันชอบแบบมาผ่าตรงที่แบบเป็นเสาไฟตรงเนี้ย เป็นไงขึ้นเขา โคตรชันเลยแบบว่าถ้ามันกิ้งตกมานี่คือน่าจะเละนะครับรถเลย สูงมากนะครับ โอเคสูงมากๆเลยครับตรงนี้ ก็อย่างที่บอกทุกคนมันต่อไปถึงเมืองตรงนู้นเลยนะ ตรงนู้นก็รู้สึกว่าจะเป็นเมืองใหญ่แล้วแหละ นะครับนี่คือสะพานที่สูงที่สุดในโลก ไปเลยไม่มันพังนะครับอันนี้ ลงงบไปเยอะนะ พังยากนะครับ ไหนเรา survey หน่อยดิ มา เวลาเราอยู่บนแบบถนนมันก็ดูปกตินะถ้าเราไม่มองไปข้างๆรอบข้างนะครับคือถ้าเรามองไปไงปะ เราก็จะเห็นนะว่าเฮ้ยเราอยู่สูงมากเลยอะ แต่แบบเวลามองตรงไปก็เป็นถนนปกตินะไม่ก็ไม่เหมือนกับว่าเราอยู่แบบอยู่บนที่สูงอะไรมากเท่าไหร่ ดูปลอดภัยเอาง่ายๆเลยนะถนนแบบเนี้ย มันดูแบบแข็งแรงปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าแบบดูเห็นตรงนี้มันรู้สึกแบบใจวิวเหมือนกันนะครับเป็นของจริงอะนะ ดูว่าเฮ้ยมันสะพานมันจะโละมันจะอันนี้หรือเปล่ามันจะหักอะไรหรือเปล่านะ เนี่ยพอพ้นไปก็จะกลายเป็นเมืองผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นทางที่ค่อนข้างยาวนะ พวกที่มันเดินนี่มันเดินได้ไงก็ไม่รู้นะครับมีเด็กเดินด้วยนะ ด้านขวาก็จะเป็นกังหันลมนะครับ ก็ผลิตไฟฟ้าน่าจะใช้เองนะถ้าจำไม่ผิด โอเคครับใกล้จะถึงแล้ว พามาชมเมืองซะหน่อย นี่ครับถึงแล้วโอ้โห นี่คือข้ามฟากเลยนะ นั่นคือแบบว่าสะพานโคตรสูง นะครับถึงแล้ว โอ้โห ความปลอดภัยนี่มันอะไรกัน
Tsunami has struck the city.
อ๋อยังไม่จบอีกวะ
Take caution and avoid roads and waterfront until the water recedes.
ยังไม่จบอีกเหรอไหนอะ คำเตือนสึนามิโจมตี มันไปโจมตีไหนวะ อย่ามาตรงทะเลก็พอ อย่าเลยทะเลเนี่ยน้ำมันเยอะมาก มันก็ไม่มีท่วมมาไหนมันเตือนอะไรของมันเนาะ โอเคผลกระทบที่ตามมานะครับ ล่าสุดของฟ้าคะนองนะ ฟ้าคะนองไม่มีผู้เสียชีวิตอาคารถูกไหม้3หลังต้นไม้ถูกไหม้ไป45ต้น ใครไปนับวะ เอาเฮ้ย นี่ไงน้ำขึ้นแล้วเฮ้ย อ๋อนี่ไงทุกคนครับน้ำขึ้นแล้วนะ ปิดก่อนปิดก่อน ออกไปเลยออกไปเลย ตอนนี้เขื่อนปิดนะฮะไม่ใช่เขื่อนสิอุทยานปิดอุทยานปิด เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนไปช่วยไปเนี่ยไอ้พวกที่มันติดอยู่นะ โอ้ยตายแล้วฉันจะออกไปไง มีคนอยู่นะทุกคนดูดิ นั่งแบบไม่รู้สีรู้สาเลย ดูน้ำมาดิเฮ้ย นี่คือมุมมองบุคคลนะครับ เฮ้ยฉันจะทำไงดีฉันจะทำไงดีน้ำมาแล้วดูดิ น่ากลัวเหมือนกันนะครับเป็นชีวิตจริงอ่ะ โอ้นะครับท่วมแล้ว เฮ้ยตาคนนี้มันยังปั่นจักรยานได้อยู่เว้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วไม่นะ no สน no care นะครับกลับไปที่เต็นท์เอาของก่อน น้ำแค่นี้มันยังพัดคนไปไม่ได้หรอกนะ นายคนนี้แบบเดินชิวๆนะครับ โอเคไปดีกว่าเฮ้ยมันยังจะมากันอีกเหรอวะเนี่ยไปกลับไป โอเคตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ก็อาคารไหนมันไหม้หรอ น้ำป่าไหลหลากขึ้นมาเนี่ย เริ่มขึ้นมาแล้ว โอ้แต่น้ำมันยังน้อยอยู่นะครับมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก นี่น้ำขึ้นแล้วเนี่ย เรียบร้อยน้ำลดแล้วเฮ้ยแม่งแบบมาปุ๊บ มาแป๊บเดียวก็ลดก็ดีแหละมันจะไม่ต้องท่วมเลย อ่ะโอ้โหแสดงว่าน้ำมันขึ้นมาสูงเลยเนี่ย ทีแรกมันขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะทุกคน แต่ก็ถือว่ายังแบบเป็นน้ำแบบไหลมานิดเดียว อ่ะเปิดอ่ะเปิดให้ใช้เปิดให้ใช้แล้ว พวกนี้มันไม่สนไม่แคร์จริงๆว่ะ เฮ้ยปิดไปแล้วมันยังเข้ามาได้อีกนะทุกคนยังขำเลย อ่ะเดี๋ยวตรงนี้สร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วกัน อยากได้เป็น อะไรดี ส่วนใหญ่เราก็สร้างหมดแล้วนะเนี่ยปอดของเมือง สร้างที่ใหม่ด้วยว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรซ่าๆโอเค ปอดของเมืองเฮ้ยตัวนี้มันเป็นเขตอุทยานนี่หว่า เฮ้ยจะสร้างไงอ่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เอาตัวนี้แหละ อันนี้ครับขยายหน่อย โอ้ตรงนี้เป็นทางรถไฟนี่หว่า โอเคเราขุดทางรถไฟตรงนี้นะ ได้แล้ว ปอดของเมืองนี่อยากมาก็มาเลยเดี๋ยวผมต้องสร้างเป็นอันนี้ก่อนนะครับรั้วสวยๆตรงนี้เลย ต้องมีรั้วนะ จะได้แบบว่ากำหนดเขตได้ โอเค ก็ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นแบบมาที่แบบเป็นที่ท่องเที่ยวอ่ะ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้าง เข้ามาก็มีป้ายบอกไง คล้ายๆกับอุทยานเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านพักนะทุกคนเราสามารถมาพักได้นะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะพักข้างในนั้นนะครับ นี่ก็ให้บรรยากาศที่แบบว่าร่มรื่นเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ยทุกคน <laughs> ผมอยากสร้างเป็นเขื่อนนะ เอาจริงๆแล้วคือตรงเนี้ยผมอยากให้แบบว่ามันไม่มีน้ำเลยนะตรงเนี้ย แบบให้มันโล่งไปเลยนะครับ เราก็จะสร้างเขื่อนตรงนี้อีกที่หนึ่งเพื่อที่ให้น้ำมันแบบว่าไหลเวียนกันได้ นี่ครับผมอยากจะลองสร้างดูจริงๆนะแบบว่าเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เฮ้ยน่าลองว่ะเฮ้ยน่าลองน่าลองน่าลอง เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูนะครับ โอเคลองสร้างกันดูแล้วกัน ก็คืออย่างแรกเลยคือเรา จะต้องแบบว่ามี ภูเขาก่อน ผมจะให้ทุกคนดูนะว่าเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันเป็นยังไง อันนี้เราต้องสร้างภูเขาก่อน ที่สร้างภูเขาเพราะอะไรเพราะว่าเราจะ ให้เขื่อนอ่ะมันอยู่สูงกว่านี้ นี่แบบนี้แบบนี้ นี่ ตอนนี้น้ำมันแบบว่ามันไหลมามันไหลลงมาข้างล่างนะครับดูจากตรงลูกศรนะ เฮ้ยมันสร้างได้ด้วยเว้ย โอเค เอาเลยครับสร้างเลย ทีนี้ก็จะเป็นเขื่อนแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยทุกคนมันก็ที่จริงผมอยากให้มันแห้งไปเลยนะแต่มันแห้งก็แห้งก็ไม่ได้นะเพราะว่า น้ำตรงเนี้ยมันไหลลงมาตลอดนะครับมันต้องมีที่ระบาย แล้วก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะถ้ามันระบายไม่ได้นะมันก็จะท่วมตรงนี้เลย เอาละเห็นไหมเห็นไหมเริ่มแล้วเห็นไหม เฮ้ยมันทำงานปะมันไม่ทำงานหรอกเพราะว่า ระดับน้ำไม่ได้ น้ำมันต้องอยู่สูงกว่านี้เว้ย ผมกำลัง วางแผนอยู่ว่า จะทำไงดีสมมุติถ้าเราปล่อยให้น้ำเนี่ยมันเต็มนะ ล้นตรงเนี้ยเราก็ต้องแบบทำสะพานนะครับ อาจจะเป็นสะพานใหม่เลยก็ได้เลย เป็นสะพานใหม่เลยก็ได้ แล้วก็ตรงเนี้ยเราก็ปิดไปเลยนะ เพราะว่าน้ำมันสามารถไหลลงไปในเมืองเราได้ อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้น้ำมันถูกกั้นไปแล้วก็คือผมจะให้น้ำมันแบบว่าไหลออกไปนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ให้มันไหลออกไปตรงนี้ให้หมดเลย ดูก่อนซิว่ามันไหลหรือเปล่า นี่มันไหลไปแล้ว ให้มันไหลออกไปเยอะ นะให้มันไหลออกมา อาจจะต้องใช้เวลาแบบ ค่อนข้างแบบนานสุดๆเลยนะ โอเคโอเค เราต้องมีตัวช่วยทุกคนครับ ตัวช่วยของเราก็คือแต่แดนนี่ เราใช้เป็นเครื่องดูด อันนี้คือมันจะดูดแบบ ดูดเยอะจริงๆเยอะสุด ไม่เป็นไรครับเรายอมขาดทุนแล้ว เราแบบว่ากระเป๋าเงินเราแน่นแล้วนะทุกคน สังเกตนะหลังๆนี้คือผมแบบรายได้คือไม่ถึงหลักแสนแล้วนะ เนื่องจากว่าพวกสิ่งของที่ผมสร้างไปอ่ะ ค่ารักษาทีแบบว่าแพงมากนะครับ แต่ก็ no สน no care นะรวยแล้วนะครับ เก็บมีเงินเยอะไปไม่ใช้แล้วไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเค อันนี้คือการดูดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของผมนะ ไม่มีใครแบบลงทุนเงินมหาศาลขนาดนี้นะครับเพื่อสร้างที่ดูดน้ำแล้วทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ โอเค นี่เราสร้างประมาณนี้ก่อน เราจะดูดน้ำตรงนี้ให้หมดเลยให้มันกลายเป็นพื้นที่โล่งไปเลยนะ เราอาจจะสร้างเป็นเมืองใต้บาดาลก็ได้ ไม่ใช่ใต้บาดาลสิต้องบอกว่าเมืองใต้เขื่อนนะครับใต้เขื่อนยักษ์ ปึ๊บ มาดูซิว่าเราจะทำกันได้หรือเปล่า อันนี้คือเราจะดูดน้ำแบบว่ามหาศาลเลยนะ ชึบชึบ โอเคมันต้องการไฟฟ้า นะครับเชื่อมให้หมดเลย อุ้ย โอเคได้ละ นี่ครับลงทุน โคตรเยอะโคตรลงทุนอะผมเนี่ย ต่อมาก็เป็นไฟฟ้านะครับ20 เมกะวัตต์จากต้นทางได้ไหมมันไปถึงปลายทางปะ รู้สึกว่ามันจะไม่ถึงอะดิ ดูซิว่าน้ำมันจะลดลงไหม ตัวนี้คงจะต้องสร้าง อันนี้ให้มันไปพังๆก่อน ถ้าไม่สร้างเลยมันก็จะอันนี้มัน0 เมกะวัตต์นี่หว่า สร้างไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ นี่ครับ ตัวนี้ได้อยู่เอาน้ำเริ่มลดแล้วทุกคน ดูดไปดูดไปดูดไป เอาเนี่ยมันดูดไปแล้วทุกคน เอาว่ะทีนี้ น้ำตรงนี้เริ่มขึ้นแล้วโอเคต่อมานะครับลบตรงนี้ทิ้งเลย ลบไปลบไป เราตัดทางนี้ทิ้งเลยนะ โอเคเรียบร้อย ตัดไปแล้วตรงเนี้ยสำคัญสำคัญจริงๆผมต้องบอกเลย ผมจะทำการถมถนนนะครับตรงนี้เราจะตัดการใช้งานไป ในระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนาน เพราะทุกอย่างยังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้เราปิดด้วยภูเขาไปเลย นี่ ปิดด้วยภูเขาไปเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ คือเราไม่ปิดอะน้ำมันจะล้นเข้ามา ตรงนี้มันจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เดี๋ยวต้องสร้างที่ระบายน้ำให้มันด้วยเพราะไม่งั้นมันก็น้ำมันก็จะแบบอยู่แต่ตรงเนี้ยมันก็ไม่ไปไหนนะ มีกั้นไว้ด้วยนะเพื่อความปลอดภัย รัฐบาลเราแบบว่าจัดเต็มนะครับนี่คือจัดเต็มระบบเลย ตรงนี้มันจะท่วมไหม โอเคลองประมาณนี้ก่อนแต่ผมคิดว่าน้ำมันน่าจะขึ้นถึงด้านบนนี้แน่นอน 100% ต้องหาทางให้น้ำไปทางอื่นนะ เพราะว่าตรงเนี้ยเราอาจถ้าแบบว่ามันแบบโล่งนะผมจะสร้างเมืองด้านล่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะปิดทางตรงนี้ไป ต้องดูก่อนว่าน้ำมันไหลย้อนมาหรือเปล่า เนี่ยป่ะทุกคนจะเห็นนะว่าน้ำมันเริ่มแบบ แปรปรวนอะไรไหม มันกำลังโดนดูดแบบมหาศาลอยู่นะ โอเคทีนี้เราจะตัด ทางทิ้งเลย เราจะไม่ให้มันเชื่อมหากันแล้ว โดยการสร้างเป็นเขื่อนเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวสร้างเป็นเขื่อนไป แต่เขื่อนคือเราจะไม่ใช้งาน อันนี้เป็นทางรถไฟนะ โอเคทางรถไฟตัดทิ้งไปเลยจ้า เอาละทีนี้ก็ เต็มที่เลย น้ำตรงนี้มันต้องห่วงนะว่ามันจะแห้งนะครับเพราะว่ามันไหลมาจากตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะไหลย้อนกลับนะ มันจะย้อนเปล่าวะเนี่ย เอาละทุกคนเราดูดแล้วนะครับเริ่มเห็นพื้นแล้วทุกคน เอาแล้วเอาแล้วดูดเลยดูดเลย โอ้โหสุดยอดตบมือ โอ้ยผ่านงบไปเยอะมากขายไป2 ล้านแล้วว่ะ ดูเลยดูเลย เป็นไงทุกคนจากน้ำที่มันโคตรจะเยอะนะครับตอนนี้มันเหลือแบบ ไม่เท่าไหร่ละ เรากำลังเร่งดูดมันอยู่นะครับ โอเคดี ไม่ต้องปล่อยน้ำมันนะเว้ย ปิดไป นี่ครับโดนดูดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวทำพื้นให้มันเท่ากันก่อน คลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะทุกคน <laughs> ทำอะไรแผลงๆนะวะ อันนี้ครับ ดูให้หมดเลย ตัวนี้ก็จะกลายเป็นที่เก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือเปล่าไม่ในโลกสิ ไอ้ทางนี้มันจะเชื่อมหากันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะตันอยู่เหมือนกัน โอเคตรงนี้ผมจะสร้างเขาแล้วก็เดี๋ยวจะให้ถนนมันแบบตัดลงไปด้านล่างเลย นี่ครับเป็นเหมือนกำแพงนะ เราจะกั้นน้ำไปให้หมดเลย โอเคเราก็สร้างกำแพงอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้น้ำมันก็จะเข้ามาไม่ได้ละ เนี่ยมันผ่านเขาไม่ได้หรอกมั้งนี่ไงมันกลายเป็นอ่างเก็บน้ำไปโดยปริยายเลยทุกคน ตรงเนี้ย ตรงนี้ด้วย นี่สิ แล้วก็ถนนอย่างที่ผมบอกนะ ผมจะขุดมันเข้าไปนะครับ ขุดถนนเข้าไปเพื่อให้มันเชื่อมหากันแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยสร้าง ได้แล้วได้แล้ว ทีนี้ก็กำลังแบบว่าดูดน้ำนะครับให้น้ำมันหมดไปซะก่อน อันนี้ปล่อยน้ำเข้ามามันปล่อยไม่ได้นะเพราะว่ามันหันไปฝั่งนู้น โอ้เย่ทุกคน มันเริ่มผลิตไฟฟ้าไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสร้างกันนะตรงเนี้ย คลิปนี้เรามาดูดน้ำทิ้งก่อนนะครับ save ไม่ใช่ save สิถ่ายรูป นี่เขื่อนที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ หามุมมาถ่ายก่อน แชะนี่ ครับเราจะเนรมิต เมืองใหม่ขึ้นมานะครับตรงนี้นะเมืองใต้น้ำเก่าเอาง่ายเลย นะครับเพราะว่ามันแบบมันอยู่ใต้น้ำมานานนะ ทีนี้เราแบบว่าลงทุนนะครับสร้างแบบ ดูดน้ำโคตรเยอะ เป็นไงไม่ใช่ผมทำไม่ได้หรอกทุกคน สุดยอดจริงๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว ขอปรับแสงก่อน รู้สึกว่าท้องฟ้ามันเริ่มจะครึมๆอย่างนี้ มันจะตกเลยนักหนาวะเนี่ย <laughs> ดูดิ บรรยากาศมันแบบอึมครึมมาก เนี่ยหันมาทางนี้จะได้แบบเห็นชัดๆเนี่ยถ่ายฝั่งนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย โห เขื่อนยักษ์ทุกคนเราทำได้แล้ว เราจะพยายามอย่าให้น้ำมันขึ้นมาปริมาณด้านบนนี่นะไม่งั้นมัน จะดูดลงมา ตัวนี้อาจทำเป็นคลองเล็กๆก็ได้นะเล็กๆไปนะครับ เพื่อที่แบบว่าเวลามันดูดน้ำมามันจะได้ไปตามน้ำแต่ไม่ต้องหรอก ให้มันอยู่อย่างนี้แหละแล้วตัวนี้เราค่อยหาทางให้เอาน้ำออกหรือไม่ก็อาจจะทำตามที่ผมบอกตอนแรกก็ได้ที่ว่าขุดคลองถ้ามันแบบว่าไม่มีที่ให้น้ำออกจริงๆอะนะ มันดูดช้ามากเลยอะ น้ำมันแบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับฝั่งเนาะมันเลยแบบว่าดูดช้า แต่ก็เริ่มจะหมดแล้วแหละรอไป เห็นป่ะตรงนี้มันก็ดูดนะเห็นไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกับภาพเหล่านี้นะครับ เราก็จะมาดูกันต่อแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะทันไหมในการสร้างเมืองนะครับก็วันนี้ทิ้งท้ายไปกับเขื่อนยักษ์ของเรานะครับวันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะทุกคนครับเขียนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย